สวัสดีครับผมนะครับคลิปนี้นะครับมาพูดถึงนะครับคนที่จะเลือกซื้อ Yaris Cross ครับอ่านะครับ Yaris Cross เนี่ยนะครับเป็นกำลังเป็นกระแสเลยนะครับกำลังเป็นกระแสที่คนกำลังมองหาซื้อรถนะครับอยากได้รถอยากได้คันที่มันเหมาะสมนะครับราคาเหมาะสมอ่าแล้วก็ประสิทธิภาพสมรรถนะโอเคเลยนะครับ Yaris ก็คือหนึ่งตัวเลือกนะครับแต่อย่าลืมครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกข้อเสียคร่าวๆนะครับห้าข้อนะครับว่าถ้าคุณรับได้กับห้าข้อเสียนี้ คุณซื้อ Yaris Cross ได้เลยแต่ถ้ารับไม่ได้ลองดูตัวเลือกอื่นดูครับอ่า ไปดูกันเลยครับว่าท่านสามารถรับข้อเสียข้อนี้ได้ไหมไปดูกันเลยครับ ครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับข้อเสียนะครับท่านต้องรู้ก่อนนะครับว่าท่านรับข้อเสียของ Yaris Cross คันนี้ได้ไหมนะครับข้อแรกนะครับผมจะไล่อันดับนะครับจากท้าย ไปจนถึงข้อที่หนึ่งครับข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าผมจะไล่มาก่อนเลยนะครับข้อห้าข้อนี้ถ้าท่านรับได้ ไปข้อต่อไปเลยข้อที่ห้ามันคืออะไรครับข้อที่ห้าก็คือเวลาที่ รถมันสตาร์ทขึ้นมาสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาเนี่ย เครื่องยนต์ค่อนข้างเสียงดังนิดนึงครับเออ เวลาเราจอดนะครับเวลาเราจอดปุ๊บเนี่ย แบตเตอรี่นะครับโดยทั่วไปเนี่ยถ้ามันยังอยู่ในเกณฑ์มันจะยังไม่สตาร์ทรถ แต่เมื่อไหร่ที่แบตเตอรี่มันต่ำกว่าเกณฑ์มันต้องสตาร์ทรถขึ้นมาเพื่อปั่นไฟเข้าไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ ดังนั้น เมื่อเครื่องยนต์สตาร์ทขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเสียงดังนะครับเสียงดังกว่าปกติทำให้รู้สึกว่ารำคาญรถปกติทั่วไปเนี่ยถ้านั่งในรถเนี่ยมันก็จะดังประมาณนึงแต่ถ้าออกไปนอกรถเนี่ยมันก็จะดังให้ให้ให้เรารำคาญนะครับ ถือว่าตรงจุดเนี้ย ท่านรับได้ไหมนะครับในการ ในเรื่องของเสียงรถเนี่ยที่มันดังเข้ามาในในห้องโดยสารหรือแม้แต่เป็นด้านนอกท่านอาจจะเข้าไปจอดในบ้านนะครับเข้าไปจอดในบ้านแล้ว อาจจะนั่งทำอะไรต่างๆในรถนะครับอาจจะ คุยโทรศัพท์อยู่ อยังไม่ทันได้ลงจากรถเนี่ยเราก็นั่งนั่งรอในรถอยู่หรือแม้กระทั่ง ไปจอดรอในสถานที่ต่างๆนะครับบางทีเนี่ยเสียงเครื่องยนต์มันดังขึ้นมา มันก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าน่ารำคาญครับเออเมื่อเครื่องยนต์ดังขึ้นมาแล้วท่านรับได้ไหม อ่าก็ต้องไปลองไปลองฟังดูนะครับไปลองของจริงดูเข้าไปที่โชว์รูมครับไปขอฟังดูว่า เครื่องยนต์ที่มันติดขึ้นมาเนี่ย มันน่ารำคาญไหมนะครับลองไปนั่งฟังดูพอเครื่องยนต์มันติดมาปุ๊บอ่ะเปิดประตูออกไปฟังเสียงข้างนอกซิด้านนอกท่านรับได้ไหมนะครับถ้ารับได้ไปดูข้อเสียกันเลยครับว่ามันคืออะไรไปครับ อ่านะครับผมทีนี้เมื่อท่านรับเรื่องอ่าเครื่องเสียงได้แล้วนะครับเสียงของเครื่องยนต์ท่านรับได้อ่ามันผมไม่มีปัญหาเลยนะเสียงแค่นี้ผมถือว่าผมถือถือว่าโอเคนะครับต่อมาครับข้อที่สี่ครับข้อที่สี่นั่นก็คือ เรื่องเสียงรบกวนที่มาจากด้านล่างครับอ่าเวลาท่านขับรถไปตามสถานที่ต่างๆนะอ่าบริเวณหน้าบ้านมีถนนลูกรังมีการซ่อมถนนนะครับด้านล่างมันก็จะมีเสียงดังขึ้นมาบนรถท่านขับรถด้วยความเร็วนะครับขับขับรถด้วยความเร็วต่างๆนะร้อยสิบ ร้อยยี่สิบนะร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบจังหวะเร่งแซงครับหรือว่าจังหวะที่ต้องใช้ แรงส่งเนี่ยนะครับเสียงมันดังขึ้นมาจากด้านล่างของรถ ท่านรับได้ไหม นะครับ
In three kilometers. Take the interchange on the left.
โดยปกติทั่วไปเนี่ยแน่นอนครับรถทั่วไปเนี่ยมันก็มีเสียงดังเข้ามาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า Yaris Cross ตัวนี้มันก็จะมีเสียงเข้ามาโดย โดยปกติของมันนะครับ เสียงลมบ้างนะครับเสียงลมที่เข้ามาจากด้านข้างของตัวกระจกเออด้านข้างลม เรื่องลมเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่มันก็จะมีประมาณ มันมันจะเข้ามาในความเร็วที่ประมาณร้อยนะครับร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบนี่เริ่มเข้ามาแล้วนะครับท่านท่านอาจจะมันก็อาจจะรับได้นะครับ แต่ว่าไอ้เสียงที่ดังมาจากด้านล่างเนี่ยค่อนข้างจะดังนิดนึงนะครับโดยที่ยิ่งถนนที่เป็นลาดยางแล้ว ถนนมัน ถนนมันเสื่อมสภาพนะครับ ถนนมันขรุขระนะครับเสียงมันก็จะดังเข้ามานะครับโดยที่บางคนอาจจะรับไม่ได้เลยนะครับบางคนโอ้โหเสียงหนวกหูมากบางคนบอกอืมอันนี้โอเคอยู่นะก็พอได้เปิดเสียงเพลงกลบสักหน่อยนึงอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆต้องลองไปดูครับลองไปดูว่าขับรถขอคุณเซลล์นะครับขอลองไปขับรถหน่อยนะพาไปที่ถนนที่มันขรุขระสักนิดนึงได้ไหมขอลองดูว่าไอเสียงที่พี่ตั้มบอกว่ามันเสียงดังเนี่ยรับได้ไหมลองไปขับดูครับถ้าเสียงรับถ้าเสียงที่เข้ามารับได้ ก็ก็จบเลยโดยส่วนตัวผมผมรับได้นะตัวยา Yaris Cross ของผมที่เป็นตัว Luxury นะครับตัวท็อปเนี่ย ผมเข้าไปลองขับผมก็ไม่ได้น่ามันมันมันไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมายถือว่าผมก็รับได้ผมก็เลยผ่านข้อนี้มานะครับผมอ่ะทีนี้เมื่อท่านคิดว่าเฮ้ย พี่ตั้มครับเสียงแค่นี้ผมรับได้อยู่แล้วครับมันโอเคเลยรถคันเก่าผมนี่เสียงดังมากๆเลยผมยังรับได้แค่นี้ถือว่าสบายมากงั้นก็ไปดูข้อสามกันเลยครับว่าข้อสามเนี่ยนะ <laughs> ข้อสามเนี่ยเป็นอะไรไปดูกันครับ อ่านะครับทีนี้ข้อสามครับข้อสามนี้เป็นอะไรครับพี่ตั้มครับรอดูอยู่ครับผมนะครับ อันดับที่สามเนี่ยนะครับก็คือว่าตัวตัวปรับตรงนี้นะครับตัวปรับ safety belt เนี่ยนะครับ มันจะเลื่อนไม่ได้ เออบางที อ่าเพราะว่าบางคนเนี่ยสรีระมันไม่เท่ากันนะครับสรีระไม่เท่ากันแล้วพอคาด belt เนี่ยนะครับ ตรงส่วนนี้มันเลื่อนไม่ได้ตรงตรงเนี้ยมันก็จะบาดคอ อ่าบาดไหล่ตรงเนี้ยมันก็จะสีไปสีมาเวลาเราขับรถเนี่ย มันก็จะทำให้รำคาญนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันเลื่อนไม่ได้อย่างอย่างอย่างคันเนี้ยคันเนี้ยเป็นอ่า Toyota Corolla Cross มันก็จะเลื่อนได้นะครับมันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แบบนี้นะครับเลื่อนลงได้แบบนี้แต่ว่า Yaris Cross มันเลื่อนไม่ได้อ่าพอพาดมาปุ๊บเนี่ย มันตรงเนี้ยมันก็จะบาดคอนะครับมันก็จะบาดคอ มันก็เลยรู้สึกว่าเออขับไปแล้วมันก็จะบาดคอตรงนี้นะครับทำให้รำคาญเออใครหงุดหงิดรำคาญตรงเนี้ยนะครับมันก็ ทำให้ขับรถไม่ไม่มีความสุนทรียภาพก็ต้องมานั่งกังวลอะไรเงี้ย วิธีวิธีแก้มีไหมก็มีนะวิธีแก้ก็คือมันเราก็ต้องไปหาซื้อไอ้ที่มันเป็น ตัวครอบตรงเนี้ยนะครับ ที่รัดสาย belt ตรงเนี้ยนะครับมันก็จะเวลามันพาดมาเนี่ยตรงนี้มันตรงที่มันครอบมันจะนุ่มๆใช่ไหมพอมันนุ่มปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่รัดคอแล้วนะครับผมหรือว่าอาจจะมีการปรับเบาะปรับพวงมาลัยเพิ่มเติมเพื่อเพื่อให้มันเข้ากับสรีระของเรานะครับมันมีวิธีแก้อยู่อย่างของผมเนี่ยผมไม่มีปัญหาหรอกผมก็เลื่อนเบาะเลื่อนเพราะว่ามันเป็น ของผมเป็นตัว luxury ใช่ไหมมันก็สามารถเลื่อนนะครับเลื่อนเบาะเลื่อนอะไรนี้ได้ นะพอมันเลื่อนได้มันก็สบายหน่อยเราก็ปรับพวงมาลัยเอานะครับตรงส่วนนี้เราก็หาที่คาด belt มานะครับที่มันเป็นนุ่มๆ soft ๆลายการ์ตูนน่ารักน่ารักมาใส่ก็ได้มันก็จะเป็นการแก้ปัญหาเอออันนี้ก็คือวิธีการแก้นะครับท่านรับได้ไหมเออบางคนบอกโอ้ผมไม่ชอบอะไรมาคาดเลยมันงุนงิดงุนงิดแต่อยากได้เพียวๆแต่ว่ามันก็ติดตรงคอนี่มันชอบรัดคอนี่รับไม่ได้ว่ะอะไรเงี้ยก็ลองดูครับถ้าท่านรับได้หรือหาวิธีการแก้ได้เนี่ยมันก็สบายเลยส่วนผมนี่คือไม่มีปัญหาผมลองไปนั่งดูแล้วเออลองปรับเบาะลองปรับพวงมาลัย มันเข้ากับสรีระผมได้ก็ถือว่าจบนะครับผมอันนี้ก็คือข้อที่สามนะครับเพื่อลองลองให้เพื่อนๆนะครับที่คิดจะซื้อโคโรล่าไอ Yaris Cross ครับลองไป พิจารณาดูนะครับบางคนบอกโอ้โหพี่ตั้มครับสบายมากเลยครับหมูมากๆเลยตรงนี้มันถึงมันปรับขึ้นลงไม่ได้เราก็หาที่ soft ๆมามามาใส่ตรงนี้มันก็จบแล้วนะครับอ่าถ้าชอบแบบนี้ได้จบคือจบเลยนะครับผมอ่ะผ่านข้อนี้แล้วข้อต่อไปข้อสองคืออะไรครับพี่ตั้มครับรออยู่ครับอ่ะไปดูข้อที่สองกันเลยครับว่าข้อที่สองมันเป็นอะไรทำให้หงุดหงิดไม่อยากจะซื้อเลยไปดูกันครับ อ่านะครับทีนี้เรามาถึงข้อที่สองแล้วครับข้อที่สองสิ่งที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับหงุดหงิดนะครับหงุดหงิดมากๆเลยผมบอกเลยผมก็ผมผมเองก็หงุดหงิดนะนะครับก็คือเรื่องนี้ผมทำใจอยู่หลายวันเหมือนกันนะครับ ว่าจะออกจะหาวิธีแก้ยังไงนะครับนั่นก็คือว่า เวลาเรา ถอยรถเข้าซองนะครับมันก็จะมีเกียร์ถอยหลังตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ บวกกับ ไอ้มันจะมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้ารถนะครับ เซ็นเซอร์ด้านด้านหน้ารถเนี่ยมัน เวลาเราถอยเข้าตามห้างต่างๆ พอมันมืดปุ๊บ พอมันมืด มืดแล้วยังไงครับพี่ต้อมครับพอมันมืดแล้วนะครับ ตัวเซ็นเซอร์รับแสงมันมันเข้าในที่มืดมันก็นึกว่ามันเป็นค่ำเป็นช่วงค่ำๆเป็นช่วงโพเพปุ๊บมันก็ drop แสงลงเพื่อไม่ให้แสงแยงตากลายเป็นว่าหน้าจอนี่ก็ drop ไปด้วยครับเออ พอหน้าจอ drop ปุ๊บดูดูกล้องมองหลังมันดูไม่ชัดครับมองไม่เห็นเลยมืดไปเลยนะครับอันนี้หงุดหงิดมากๆครับ เออ มันยังแก้ยังไงผมจะแก้ยังไงก็คือวิธีการแก้ของผมตอนนี้ก็คือว่าเปลี่ยนตัวเซนเซอร์ เปลี่ยนตัวเซนเซอร์จากที่ครอบครอบตัวครอบมันเป็นสีดำๆใช่ไหมตัวเซนเซอร์รับแสงมันเป็นสีดำก็เปลี่ยนเป็นแบบใส อ่าเปลี่ยนเป็นแบบใสแล้วก็เข้าศูนย์นะครับเพื่อแจ้งให้ทางช่างนะครับให้ปรับโหมดรับแสงเนี่ยให้มันหน่วงให้มันช้ามากกว่าเดิมนะครับหรือตัวรับแสงนี้ให้มัน sensitive น้อยลงหน่อยนะครับ อย่างที่เขาแจ้งกันอย่างที่ก็คือ ปรับเป็นโหมดโหมดสองผมไม่แน่ใจนะว่ามันเหมือน Corolla Cross ไหมนะครับก็คือแจ้งเขาว่าให้ให้ปรับเป็น Dark Mode สองเนี่ยนะครับเป็น Dark Mode เนี่ยให้เป็นโหมดสองก็คือให้มัน sensitive กับแสงเนี่ยน้อยลงหน่อยนะครับพอมันเข้าที่มืดๆเนี่ย แสงแสงมันสลัวสลัวก็ให้มันคิดว่ายังเป็นกลางวันอยู่มีแสงอยู่ หน้าจอมันก็จะไม่ drop ครับอืมหรือเอ่อ เราเราก็ต้องมีวิธีการปรับหน้าจอให้แสงสว่างมันเพิ่มมากขึ้นนะครับไปปรับจอให้มันสว่างมากขึ้นในใน setting นะครับเพื่อให้จอมันมันสว่างมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ยังเป็นเป็นปัญหาอยู่ บางจุดก็คือมืดเลยนะครับก็ต้องใช้แบบเทคนิคพื้นฐานเลยนะครับก็คือดูกระจกมองข้างนะครับอืมถ้ามันมืดจริงๆในห้างเนี่ยก็ต้องลดกระจกลงแล้วก็ ออกไปส่องดูว่าได้ไหมนะครับอันนี้คือ จุดที่ผมไม่ชอบจริงๆเลยนะสำหรับ Yaris Cross นะครับเพื่อนๆรับได้ไหมลองดูครับลองไปคุยกับเซลล์ดูขอรถไปลองแล้วถอยถอยเข้าห้างคือถ้าถ้าจอดกลางแจ้งแดดๆทั่วไป ที่โล่งทั่วไปนี้ไม่มีปัญหาเลย จอสว่างมากแต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าไปใน ใต้ตึกนะครับใต้ตึกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่พอมันมืดเนี่ยนะครับ แสงสว่างมันไม่พอหน้าจอมันก็ drop ไปด้วยพอหน้าจอ drop ปุ๊บ ใส่เกียร์ถอยหลังถอยไม่ชัวร์แล้วมองไม่ค่อยชัดมองไม่ค่อยเห็นแล้วหงุดหงิดมากครับยิ่งช่วงที่เป็นแบบแสงมัน แสงมันมาครึ่งทางอ่ะเออด้านหน้าสว่างใช่ไหมแสงมันเข้ามาถึงแต่ด้านหน้าอยู่ใต้ตึกอย่างเงี้ยมันก็มืด กลายเป็นว่ามองไม่ชัดเลย นะครับท่านรับข้อนี้ได้ไหม อืมก็ต้องหาวิธีแก้กันไปนะครับส่วนผมนี่ก็ต้องมานั่งนึกดูหาวิธีแก้กันนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้วิธีแก้แล้วนะครับคอมเมนต์บอกด้านล่างบอกผมด้วยนะครับผมก็จะอ่าอยากแก้เหมือนกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการแก้ยังไงนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่เคยลองก็ลองลองดูครับลองเข้าไปติดต่อเซลล์แล้วขอขอลองเขาเข้าไปขับดูนะครับว่ามันมันรับได้ไหมกับจุดนี้นะครับ อ่ะทีนี้ ถ้าท่านรับได้นะครับโอ้ผมไปลองมาแล้วครับพี่ตั้มครับแม่ รับได้ครับผมแม่ไม่มีปัญหาครับผมก็เซียนเก่าถอยเข้าซองนี่สบายมากครับเอากระจกลงดูกระจกมองข้างแทนก็ได้ครับผมอ่ะถ้าท่านรับได้ไปดูข้อหนึ่งกันครับว่าข้อนี้ท่านรับได้ไหมครับอ่ะไปดูกันครับ อ่านะครับทีนี้มาถึงข้อหนึ่งข้อสุดท้ายแล้วครับ ข้อนี้ท่านรับได้ไหมนะครับก็คือ ข้อนี้นะครับก็จะเป็นปมด้อยนะครับก็จะเป็นคนที่เขาไม่ค่อยชอบมาจี้ปมตรงนี้นะครับท่านรับได้ไหมนะครับนั่นก็คือว่า Yaris Cross ครับ เขาถูกสร้างนะครับถูกสร้างมาจากบริษัทไดฮัตสุ ซึ่งร่วมกับโตโยต้าครับ โดยที่โตโยต้าทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้โครงสร้าง ที เอ็น จี เอ ก็คือของโตโยต้าเลย ซึ่งมันจะมีประสิทธิภาพมากในการขับรถ แต่ว่าตัว Yaris Cross เนี่ยนะครับ ผมบอกไว้เลยว่า เขาถูกสร้างจากบริษัทไดฮัตสุนะครับซึ่ง รวมกับโตโยต้า cooperate กันนะครับ ทำงานร่วมกันสร้างตัว Yaris Cross นี้ขึ้นมาดังนั้นโครงสร้างหลักๆของเขาก็จะมาจากไดฮัตสุ ท่านรับได้ไหมโดนจี้จุดตรงนี้ท่านรับได้ไหมนะครับเออบางคนบอกเฮ้ยนี่มันรถไดฮัตสุ ขับแค่ไดฮัตสุแล้วก็แปะโลโก้โตโยต้าโถอะไรเงี้ยท่านก็จะโดนรู้สึกอย่างเงี้ยนะครับแต่แต่ในความเป็นจริงแล้ว รถคันนี้นะครับถูกสร้างขึ้นจากไดฮัตสุจริงแต่ว่า ด้วยระบบ คิว ซี ของ Toyota ด้วยระบบอะไรต่างๆนะครับมันก็จะผ่านเกณฑ์ของ Toyota อยู่แล้วเพียงแต่ว่า Toyota ไม่ได้เข้ามาทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็แบ่งให้ ไดฮัตสุเป็นคนทำนะครับซึ่ง การดีการความอิสระเนี่ยมันก็จะมากกว่ามากกว่าของ โตโยต้าทำเองยกตัวอย่างเช่นนะครับก็คือพวกแบตเตอรี่เนี่ยนะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับก็คือเป็นแบตเตอรี่ตัวใหม่เลยนะครับการดีไซน์ต่างๆรูปทรงอย่างที่เคยแจ้งไปแล้วอย่างคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็คือว่า เขาดีไซน์ได้อิสระมากนะครับไม่ยึดเกาะกับของ โตโยต้าเลยนะครับเพียงแต่ว่าโครงสร้างเท่านั้นเองที่เป็นของไดฮัตสุนะครับท่านรับตรงนี้ได้ไหมครับรับได้ไหมที่คนจะมาแย่ปมว่าเอ้ยอันนี้มันรถไดฮัตสุนะเว้ยนี่ไม่ใช่โตโยต้านะมันทำจาก บริษัทไดฮัตสุนะครับจริงๆก็คือเขาทำร่วมกันนั่นแหละครับก็แต่ว่า Toyota ก็จะเป็นในส่วนของ คิว ซี นะครับเพื่อให้รถออกมาตามมาตรฐานของ Toyota นั่นเองเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะยกให้ไดฮัตสุเป็นคนทำเป็นคนออกแบบเป็นคนวางแผนนะครับโครงสร้างต่างๆไดฮัตสุก็เป็นคนทำนั่นเองนะครับท่านรับข้อนี้ได้ไหมครับผมที่จะมีคนมาจี้จุดมีคนมาบอกว่าเอ้ยมันเป็นใช่มันไม่ใช่ Toyota นะท่านรับได้ไหมครับแต่ท่านแบบโอ้พี่ตั้มครับผมไม่ได้แคร์ตรงจุดนี้เลยผมสามารถขับรถได้ขอให้มันตอบโจทย์ในการใช้งานของผมสามารถขับขี่ไปไหนพาครอบครัวไปได้ราคาต่ำกว่า เก้าแสน ผมโอเคเลยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับขับออกต่างจังหวัดได้ขนของสัมภาระมีลูกเล็กเด็กแดงน้อยๆพาออกต่างจังหวัดได้ขนข้าวของได้นะครับพาคุณพ่อคุณแม่ออกต่างจังหวัดได้พาพ่อคุณแม่ ไปหา เที่ยวตามต่างจังหวัดนะครับโดยที่ ไม่ได้ ต้องกังวลเรื่องอะไรต่างๆนะครับสามารถขับขึ้นภูขึ้นดอยได้ลุยน้ำท่วมน้ำรอระบายได้ผมโอเคเลยครับผมนะครับถ้าท่านรับข้อนี้ได้ซื้อ Yaris Cross ได้เลยครับแต่ถ้าท่านลองไล่เรียงมาตั้งแต่ข้อห้ายันมาถึงข้อหนึ่งข้อไหนบ้างที่ท่านรับไม่ได้ลองมาดูที่ว่าตรงนั้นมันแก้ได้ไหมตรงนี้มันแก้ไม่ได้ถ้ารับไม่ได้ ลองดูยี่ห้ออื่นดูครับผมแล้วค่อยมาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแต่ถ้าท่านรับได้เหมือนผมก็สามารถซื้อได้เลยครับกับ Yaris Cross ตัวนี้คุ้มค่ามากๆเลยครับผมอ่าก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับแล้วก็ผมไป search หาข้อมูลมาต่างๆใน อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็รวบรวมมาแล้วมันตรงกับของผมไหมนะครับผมก็เอามารวบรวมให้เพื่อนๆดูว่าเพื่อนๆสามารถรับตรงจุดนี้ได้ไหมนะครับบางคนอาจจะมีข้อแตกต่างมากมายนะครับข้อขีดจำกัดต่างๆมากมายนะครับลองนำไปดูครับบางคนอาจจะไม่ไม่ต้องเป็นเล่นตัวท็อปก็ได้นะครับเล่นตัวกลางๆก็สามารถเลือกได้นะครับผมลองเลือกดูครับถูกจริตท่าน แบบไหนอะไรยังไงลองเลือกดูลองไปเปรียบเทียบดูนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางเฉยๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆลองนำไปตัดสินใจดูครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบฝากเพื่อนๆกดไลค์ผมด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้กดปุ่ม subscribe นะครับฝากด้วยครับ ช่องคุยเฟื่องเรื่องขับรถครับก็จะมาเล่าเรื่องขับรถต่างๆอะไรอะไรให้ฟังเรื่อยๆนะครับอย่าง ตรงส่วนนี้ อี พี นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Yaris Cross นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าก็จะเป็น Corolla Cross คันนี้นะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่าวิธีการขับรถไฮบริดขับยังไงให้แบตมันเต็มมีวิธีการยังไงรอติดตามชมได้เลยนะครับผมส่วนคลิปนี้ไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผม